พบกับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์คอนเทมพอรารีในเมืองเชียงราย ในแหล่งชุมชนที่เงียบสงบใกล้น้ำพุร้อนโป่งพระบาท ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏกับที่นี่บ้านเดี่ยวหลังนี้ซอยแสนสุข สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อสังหารอบตัวค่ะ วันนี้ฝนพาทุกคนมาชมบ้านสไตล์คอนเทมพอรารีหลังใหญ่นะคะ ในจังหวัดเชียงราย บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนเงียบสงบนะคะ ทางไปน้ำพุร้อนโป่งพระบาทนะคะ ในซอยแสนสุขซึ่งใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ หนึ่งชั้นครึ่ง ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด ห้าสิบสามจุดสี่ ตารางวา ตัวบ้านนั้นใหญ่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตร ในบ้านมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ จะเป็นยังไงตามมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านนี้นะคะ บริเวณโรงจอดรถค่ะ ก็กว้างขวางมากนะคะ บริเวณพื้นเขาเททรายล้างไว้ให้เรียบร้อย และด้านนี้ค่ะ เขาก็จะมีช่องเก็บของตรงเสาด้านนี้ให้อีกด้วยค่ะ ส่วนข้างในบ้านจะเป็นยังไงตามมาชมกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ประตูหน้าบ้านจะเป็นประตูไม้บานคู่บานใหญ่นะคะ ซึ่งเปิดออกมาแล้วสามารถเปิดโล่งได้กว้างขวางมากเลยค่ะ เข้ามาชมด้านในกันค่ะ บริเวณด้านในนะคะ โถงห้องนั่งเล่นกว้างขวางมากๆค่ะ เพดานก็สูงนะคะ ด้านบนเขาตกแต่งฝ้าหลุมและมีโคมไฟไว้ให้เรียบร้อยค่ะ จะเป็นห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง รองรับแขกได้หลายคนเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากเลยค่ะ โดยชั้นล่างนะคะก็จะมีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ เชิญมาชมกันเลยค่ะสำหรับห้องนอนชั้นล่างนี้นะคะ ขนาดกว้างขวางค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างรอบด้านอีกด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับห้องน้ำในตัวตรงนี้ก็มีขนาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ มีทั้งกระจกกั้นอาบน้ำฝักบัวนะคะ สุขภัณฑ์ครบชุดนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านที่มีห้องนอนชั้นล่าง มีห้องน้ำในตัวสำหรับผู้สูงอายุนะคะ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเรามาดูห้องครัวของบ้านหลังนี้กันค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะจะลดระดับต่ำลงมานิดนึงจากตัวห้องนั่งเล่นนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าพื้นที่ครัวของบ้านหลังนี้กว้างมากๆค่ะ ด้านนี้นะคะมีจุดไว้สำหรับรองรับเครื่องซักผ้าด้านนี้ เคาน์เตอร์ตรงนี้ก่อไว้สำหรับเป็นโซนซักล้างนะคะ มีซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อด้วยกระเบื้องสีดำนะคะ มีหน้าบานเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อย แล้วส่วนเคาน์เตอร์บริเวณนี้นะคะ ก็ไว้สำหรับเตรียมอาหารนะคะ มีจุดปลั๊กไว้ตรง นะคะสามารถเพิ่มเตาแก๊สแล้วก็มุดดูดควันได้เลยค่ะ ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ จะต้องชอบขนาดของห้องครัวบ้านหลังนี้แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าห้องครัวขนาดใหญ่กว้างขวางมากเลยค่ะ และด้านนี้นะคะสำหรับบริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำสำหรับแขกด้านนี้นะคะ ซึ่งห้องน้ำก็เป็นไซส์ที่กำลังพอดีเลยค่ะ อยู่อยู่บริเวณใต้บันไดนะคะ และสำหรับด้านนี้นะคะ ประตูของห้องครัวก็จะมีประตูเชื่อมต่อออกไปนะคะ ที่บริเวณที่จอดรถอีกด้วยค่ะ ต่อไปเราขึ้นไปชมบ้านชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ราวบันไดของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นราวบันไดสแตนเลสค่ะ แล้วก็กระเบื้องนะคะ ที่เป็นปูในส่วนของบันไดก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้สวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งด้านบนชั้นสองนี้นะคะ ก็จะมีสองห้องนอนค่ะ เรามาชมห้องนอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ เป็น master bedroom ที่อยู่หน้าบ้านค่ะ ซึ่งห้องนอนเนี้ยใหญ่มากๆค่ะ กว้างขวางมาก ได้พื้นที่ทั้งหมดของโซนหน้าบ้านตรงชั้นลอยนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คือมีกระจกบานใหญ่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ด้านข้างบ้านตรงนี้นะคะ และห้องนี้ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมห้องน้ำของห้องนี้กันค่ะ ห้องน้ำของห้องนี้กว้างขวางค่ะ เป็นไซส์ที่ลงตัวเลยค่ะ ในส่วนของ rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งให้แล้วนะคะ กระจกติดตั้งเรียบร้อย เคาน์เตอร์ล้างหน้านี่คือขนาดใหญ่มากเลยนะคะ สุขภัณฑ์เป็นแบบอย่างดีชิ้นเดียวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองในส่วนของชั้นลอยชั้นนี้นะคะ ห้องนี้ก็กว้างขวางเหมือนกันค่ะ ก็จะมีกระจกบานใหญ่นะคะ เพราะห้องนี้อยู่บริเวณหลังบ้านนะคะ และอีกเช่นเคยค่ะ ห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ สรุปว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะสำหรับห้องน้ำของห้องนี้นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ กระเบื้องนะคะ เป็นลายวงกลมน่ารักเลยทีเดียวค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งเรียบร้อย กระจกกั้นอาบน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างล้างหน้ากระจกเรียบร้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นครึ่งสไตล์ คอนเทมโพรารี หลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ ที่ต้องตอบโจทย์กับคนที่กำลังมองหาบ้านสำหรับครอบครัวใหญ่แน่ๆเลยนะคะ เพราะบ้านหลังนี้ห้องนอนสามห้องมีห้องน้ำในตัวหมดทุกห้องเลย ห้องโถงนั่งเล่นก็กว้างขวาง ห้องครัวก็ใหญ่มาก ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญทำเลก็ดีมากๆเลยค่ะ อยู่หลังตลาดบ้านดู่นะคะ ในซอยแสนสุขค่ะ ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ บ้านหลังนี้ราคา สามจุดสอง ล้านเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อบ้านหรือสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ บ้านหลังนี้ผ่อนตรงกับเจ้าของได้อีกด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ อสังหารอบตัวต้องขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะพาไปชมทรัพย์ดีๆที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ